เกร็ดความรู้ เรื่องการเตรียมข้อมูลสุขภาพโรคและยาประจำตัวผู้สูงอายุ ก่อนเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี
เนื่องจากผู้สูงอายุเข้าสู่วัยเสื่อมถอยของร่างกาย และอาจมีปัญหาสุขภาพเป็นโรคเรื้อรังสะสมหลายโรคในคนคนเดียว ทำให้ผู้ป่วยต้องรับประทานยาหลายชนิดพร้อมกันในแต่ละวัน อย่างไรก็ตาม ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องสายตา การได้ยิน ความจำความเข้าใจ และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพลดลง ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการรับประทานยาไม่ถูกต้อง หรือซ้ำซ้อน จำรายการยาไม่ได้ ลืมนำยาประจำตัวมาด้วยเวลามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล ทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนจากการได้รับยาเกินขนาด หรือรักษาไม่ได้ผล เนื่องจากรับประทานยาไม่ครบ แพทย์จ่ายยาซ้ำซ้อน เกิดอาการข้างเคียง เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ และบ่อยครั้งที่พบว่าผู้ป่วยต้องเลื่อนการผ่าตัด หรือการทำหัตถการเพื่อการวินิจฉัยรักษาโรค เนื่องจากไม่ได้หยุดยาต้านเกล็ดเลือด หรือยาละลายลิ่มเลือดตามกำหนดระยะเวลาที่ปลอดภัย ทำให้เกิดความล่าช้าในการวินิจฉัยรักษาโรค ส่งผลเสียต่อผลลัพธ์ของการรักษาโรคนั้นๆ รวมหมายถึงอัตราการรอดชีวิตของการรักษาโรคมะเร็งแต่ละชนิดด้วยเช่นกัน ทางคลินิกผู้สูงอายุแผนกอายุรกรรม โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี จึงขอแนะนำวิธีการเตรียมข้อมูลสุขภาพโรค และยาประจำตัวในผู้ป่วยสูงอายุ 5 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อ 1 นำสมุดโรคประจำตัวพร้อมรายการจดบันทึกยาที่รับประทานทุกตัวล่าสุด ให้แพทย์หรือเภสัชกรดูทุกครั้งที่เข้ารับการรักษาตามสถานพยาบาล คลินิก หรือร้านขายยา ข้อ 2 ในกรณีไม่มีสมุดประจำตัวหรือรายการยา ให้นำถุงยาที่รับประทานทุกตัวมาโรงพยาบาลทุกครั้ง ข้อ 3 ถ่ายรูปยาพร้อมฉลากชื่อยา และวิธีรับประทานทุกตัวให้ชัดเจน และบันทึกลงในมือถือ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้สะดวกไม่เป็นภาระต้องถือของหนัก ข้อ 4 จัดยาให้เป็นปัจจุบันทุกครั้งที่แพทย์สั่งการรักษา ข้อ 5 แจ้งแพทย์ทุกครั้งหากมีประวัติการเจ็บป่วยไปรักษาที่สถานพยาบาลอื่น คลินิก หรือซื้อยารับประทานเองที่ร้านขายยา กรณีผู้ป่วยสูงอายุที่เริ่มมีปัญหาเรื่องสายตา การได้ยิน ความจำความเข้าใจ และการสื่อสาร แนะนำให้ควรมีญาติหรือผู้ดูแลใกล้ชิด และพาไปพบแพทย์ เพื่อการตรวจวินิจฉัยรักษาปัญหาดังกล่าวตั้งแต่ระยะเริ่มแรก เนื่องจากจะทำให้สามารถคงประสิทธิภาพความสามารถของร่างกายผู้สูงอายุได้ดีกว่าการแก้ไขเมื่อมีอาการเป็นมากแล้ว ด้วยความห่วงใยจากคลินิกผู้สูงอายุแผนกอายุรกรรม โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข